นิทานเรื่องสองผู้กล้าตะลุยถ้ำมังกร ในดินแดนป่าที่กว้างใหญ่ เป็นแหล่งรวมของเหล่าบรรดาสัตว์ใหญ่น้อย ทุกชีวิตอยู่อาศัยกันอย่างสงบสุข ต้นไม้ให้ร่มเงา ให้อากาศ เป็นแหล่งอาหาร และก่อเกิดลำธารสายน้ำ ไหลรินให้ความชุ่มชื่นเย็นฉ่ำกับทุกชีวิต เหตุการณ์สุขสงบจนกระทั่งวันหนึ่ง
เบ้ยมมมังกรตัวใหญ่น่าน่าน่ากลัวมากเลยมมันอยู่ในถ้ำบนเขาอ่ะมมไม่เอาแล้วแพนด้าไม่กล้าไปกินน้ำในห้วยหลังเขาอีกแล้วอ่ะ
มังก
มังก
ร
รเฮ้
เย้
ย
ไม่นานข่าวเรื่องมังกรตัวใหญ่มาอาศัยอยู่ในถ้ำหลังเขาก็ล่ำลือกันไปทั่วป่า
ไม่เอาหรอกผู้เฒ่าหมี ยังไงช่วงช่วงก็ไม่ยอมข้ามภูเขา ผ่านถ้ำไปตักน้ำในลำธารหรอก ได้ข่าวว่ามังกรมันโหดร้าย ซ่อนอยู่ในถ้ำคอยจับสัตว์กินเป็นอาหาร ยังไงก็ไม่ไปหรอก น่ากลัวจะตายอ่ะ
เออ หูแหลมก็ไม่ไปนะหูแหลมก็กลัว มัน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 วังเวงวิเวกโหวงเหวงยังไงก็ไม่รู้ แค่เดินเฉียดไปแถวแถวถ้ำนะ ยังได้กลิ่นเหม็นเน่า น่าสยดสยอง ไม่รู้มีตัวอะไรต่ออะไรโดนจับกินบ้างแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
จริงด้วย ยิ่งตอนกลางคืนนะ แก้มโป่งได้ยินเสียงคำรามดังไกลมาถึงที่นี่เลยอ่ะ
เว้ย
น่ากลัวจัง
น่ากลัวจัง โอ้ย กลัวเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องมาขี่คอแก้มป่องหรอก
โธ่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมีหวังพวกเราชาวแดนป่าต้องผอมแห้งอดตายแน่เลย ไม่มีใครกล้าออกไปหาอาหาร ดื่มน้ำในลำธาร โธ่อืม ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะข้ายังหนุ่มๆนะ มังกรก็มังกรเถอะ ข้าจะฮุกซ้าย ฮุกขวา
อะจุย
ตีศอก
เอ้ย
ขึ้นเข่า
เออ
จระเข้ฟาดหาง ให้คว่ำไปเลย โอ้ย
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
โถลีลามากไปหน่อยคนจำเบ้าเลย
และแล้วถ้าเป็นตอนนี้ล่ะ
เออมังกรก็มังกรเถอะ
แล้ว
แล้ว
ก็จะแล้วไงล่ะให้มันอยู่อย่างนั้นล่ะตัวใครก็ตัวมันดีกว่า
โธ
โธ่
่
แต่ยังไงก็ตามข้าว่าต้องมีใครสักคนที่เป็นผู้กล้าอาสาออกไปตักน้ำในลำธารสำรวจดูว่าเจ้ามังกรมันทำอะไรตอนไหนเพื่อว่าพวกเราจะได้ไม่ต้องตกอยู่ในอันตรายเอาละ ใครจะเป็นผู้กล้าอาสาไปตักน้ำ ก็ก้าวออกมาก็แล้วกันนะ
เวอ
เว้ ย
โอ้ยสถานการณ์สร้างวีรบุรุษจริงๆขอบใจนะแก้มป่องแก้มโป่งที่เจ้าทั้งสองเสียสละชีวิตเฮ้ยไม่ใช่เสียสละเพื่อพวกเราชาวแดนป่า
ไปดีมาดีนะ แล้วพวกเราจะคิดถึงนายทั้งสองคน
โธ่ไม่น่าเลย เราจะจดจำหน้าของพวกนายตลอดไป
ยังยังยังไม่ตาย
โอ้ย อวยพรดีๆกันทั้งนั้นเลยนะ
เอาล่ะเอาล่ะไปกันได้แล้วรีบออกเดินทางเถอะเดี๋ยวจะมืดซะก่อนนะโชคดีนะ
แก้มป่องและแก้มโป่งจำเป็นต้องออกเดินทางไปที่ลำธารเพื่อตักน้ำมาให้ชาวแดนป่า ระหว่างทางจะต้องผ่านถ้ำใหญ่ที่อาศัยของมังกร ทำให้ทั้งสองต่างหวาดกลัวเป็นที่สุด
เอ๋ย ยิ่งใกล้ถ้ำเท่าไหร่ กลิ่นยิ่งเหม็นขึ้นทุกทีอะ โอ้ยน่ากลัวจริงๆ หมือ ขนหัวลุก เฮ้ยฉันว่าเรากลับกันเถอะแก้มป่อง อ้าว ทำไมเดินไม่ไปล่ะ เอ้ยโธ่มาจับฉันไว้ทำไมเนี่ย
ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วอ่ะเป็นไงเป็นกันไม่โดนมังกรจับก็อดน้ำหิวตายเหมือนกันแหละไปลุยเลยดีกว่า
เย้ย ฉันฉันเหยียบโดนเศษกระดูกใครก็ไม่รู้ กลัวกลัวจริงๆเลย
กิ่งไม้ต่างหากล่ะแหมตาขาวไปได้
เฮ้ย นั่น เจ้ามังกรกำลังลับเล็บให้คมกริบรอจัดการพวกเราอยู่ ฉัน ฉันไปแล้วนะ
โธ่ เงียบๆสิ นอกจากจะตาขาวแล้วยังตาถั่วอีก นี่นี่นี่ดูดีๆสิ ลับเล็บที่ไหนล่ะ แก้มป่องว่านะ เหมือนกับ เหมือนกับว่า เจ้ามังกรจะ จะ จะคันน่ะ ดูสิ คัน คัน ดูคันคันเกาๆ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็น
โอ้ย เมื่อไรจะหายสักที เจ้าขี้กลากพวกเนี้ย มังกรเป็นขี้กลาก
เฮ้ย
โอ้ย อุ้ย เอ้ย โอ้ย เฮ้ย เพ่นเถอะมังกรคำรามใหญ่แล้วอ่ะคงได้กลิ่นพวกเราแน่ๆเลย
โธ่ ดูดีๆสิ แก้มป่องว่าเจ้ามังกรไม่ได้คำรามขู่ใครหรอก แต่เหมือนว่า
อ้อ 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย มังกรปวดฟัน โอ้ย โอ้ย หลุดอีกซี่แล้ว <laughs> มังกรฟันหลอ <laughs> อึ๊บ อ๋อ เหม็น เหม็นกลิ่นซากสัตว์เฮ้ยไม่เอาแล้วแกโป่งไม่อยู่แล้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว
เหม็นกลิ่นปากมังกรต่างหากล่ะ โอ้แก้มป่องระวัง
โอ้ย อ๋อย อย่าเข้ามานะ กลัวแล้วจ้า
หยุดหยุดหยุดร้องทั้งคู่เลย
เอ้ยอย่าเข้ามานะพวกนายเป็นใครอ่ะเข้ามาในถ้ำของเราทำไม ออกไปออกไปนะ อย่ามาทำร้ายเรานะ
โอ้โห กลิ่นปากใช้ได้เลยเหม็น สลบ
ยังยังยังไม่ออกไปอีกออกไปนะออกไป ชิวชิวไป อ๋อโห กลิ่นเต่าโอ้ไม่ไหว เหม็นสลบ เอา แล้วกล้าดียังไงมานอนในถ้ำมังกรเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวเราจะรีบไปแล้ว ก่อนอื่นนายเอาหน้าไปไกลๆก่อนเถอะไม่ไหวอ่ะไม่แปรงฟันมากี่วันแล้วอ่ะ
อ๋อ อืม หนึ่ง สอง สอง อ๋อ สองเดือนแล้ว มีหน้าล่ะเราไม่อาบน้ำมากี่เดือนแล้วอ่ะ เออก็ หนึ่ง อืม อุ้ยแค่หนึ่งปีเอง
โอ้ยถึงว่าขี้กลากเต็มตัวเลย
โถ ที่แท้มังกรถึงจะตัวใหญ่แต่ก็ใจดี กลิ่นเหม็นที่คิดกันว่าเป็นซากสัตว์ ที่แท้ก็เป็นกลิ่นปาก กลิ่นเต่าของเจ้ามังกร เสียงคำรามที่ได้ยินก็คือเสียงโอดครวญจากการปวดฟันที่ไม่ยอมแปรงฟันนั่นเอง
โธ่เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้เองเหรอ งั้นเดี๋ยวมังกรอ้อแอะจะตักน้ำไปให้ชาวแดนป่าใช้เอง แล้วจะไปขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิด ตกอกตกใจกันไปทั้งป่าเลย
แต่ก่อนไปนะแก้มป่องว่าเรามาแปลงโฉมให้มังกรอ้อแอะกันดีกว่านะแก้มป่อง
อืม
มาคนเก่ง มาแปรงแปรงฟัน มาดูแลฟันให้สวยสดใส ตอนเช้าและก่อนนอนนั่นไง ยิ้มสวยจัง ฟันขาวสะอาด ฟันบนเราแปรงแปรงลง ฟันล่างเราปัดขึ้นไป ฟันกรามให้ถูไปมา ถูไปมา ถูให้สะอาด แปรงฟันทั้งด้านนอกและด้านใน ยิ้มสวยจัง ฟันขาวสะอาด ภูมิใจภูมิใจ ฟันขาวสะอาด สดใส ยิ้มสวยจัง ฟันขาวสะอาด
อาบน้ำอาบน้ำสะอาด อาบน้ำอาบน้ำสะอาด อาบน้ำอาบน้ำให้สดใสชื่นบาน อาบน้ำแล้วสดใสในขี้ใครหายไปทันที ซอกคอแขนขาทุกที่ดีตอนเช้าหนึ่งทีก่อนไปโรงเรียน กลับมาตอนเย็นอีกคนทุกๆคนควรทำทุกวัน ร่างกายแข็งแรงทุกกันหน้าตาผิวพรรณสะอาดน่ามอง อาบน้ำอาบน้ำสะอาด ร่างกายสดชื่นแจ่มใส สระผมสะอาดเร็วไวเสร็จถูขี้ไคลให้ทั่วทั่วตัว ฟอกสบู่ถูแขนถูขา ถูหลังรักแร้หัวไหล่ อาบเสร็จเช็ดตัวเร็วไวหยิบเสื้อผ้าใส่สวยหล่อน่าดู อาบน้ำแล้วสดใสในขี้ใครหายไปทันที ซอกคอแขนขาถูที่ดีตอนเช้าหนึ่งทีก่อนไปโรงเรียน กลับมาตอนเย็นอีกคนทุกๆคนควรทำทุกวัน ร่างกายแข็งแรงทุกกันหน้าตาผิวพรรณสะอาดน่ามอง อาบน้ำอาบน้ำสะอาด ร่างกายสดชื่นแจ่มใส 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 อาบน้ำอาบน้ำสะอาด ร่างกายสด
แก้มป่องและแก้มโป่ง ลงมือแปลงโฉมมังกรอ้อแอะซะหล่อเฟี้ยว มังกรสัญญาว่าจ อาบน้ำและแปรงฟันทุกวันวันละสองครั้ง ตอนเช้าและก่อนเข้านอน ทั้งหมดจึงพามังกรลงไปทักทายกับเพื่อนแดนป่า ทุกคนต่างดีใจที่ได้เพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง แถมยังแข็งแรงช่วยเหลือชาวแดนป่าได้ตั้งเยอะ เด็กๆล่ะคะ อยากเป็นเหมือนมังกรตอนไหน ก่อนหน้านี้ หรือว่าตอนนี้ เด็กๆเลือกเอานะคะ ว่าจะอาบน้ำแปรงฟันทุกวัน หรือว่าจะไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันดี คิดดูนะคะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย